หัวหน้าประเทศเวียกแล้วโอ้โอถึงมอสีต้ถึงหมอกอ่ะกราบทักทายสบายดีตอนแรกนะทุกคนินดีๆตอนรับกระสุนสองสบายนะตั้งจากกินเท่ากินน้ำแล้วเฮากใส่หาใส่กับนะทุกคนใส่กับนไวยนะว่าเมื่อวานในพลาดลามูเพิ่นอยู่บอลกับอ้ายแล้วนะแต่ว่าเฮา เป็นคนห่าส่ครับแบง่งกันกับในพันใหญ่ผัวละาิบลังนะบางทีตอนยามอาจฉสีเป็นอีพีต่อไปนะทุกคนอีพีนี้อาจจีบริยามนะแต่ว่าส่แถวจ่ายผู้เลาะขึ้นไปเลยนะชีถือจะได้กระทารุ่นถาเบิ้งน้ำกันนะทุกคนโอเคส่กลับแล้วฮะกับสีนั่งดักเลยนะว่าสีมีอย่างมาในปากห้องอะไรแถวถือว่ามีไก่หรือมีสัตว์ปลาอย่างก็มันเทิงเลยนะ เราจะใส่ประมาณนี้นะนี่นี่นะไม้ไม่ค่อยไม่ค่อยคลักไปได้นะแต่ก็ใส่เลยอ,อย่ามันำํำอยากใส่ยี่ด้ออกคนบางภาคำนะเพราะว่านววายช่วงนี้มันเลาะก,กินตามธรรมนะตันคือ,อยางฝนนะยางฝนไตเครือ 用来呢。 นีห่หลังหลังที่4นะทุกคนใส่อยู่นี่ว่าบริทายไม่ดอกเห็นเบิดนะอ่ะหลังเป็นบ่าคอยแข็งนะ ยิ nh ung, nh ung, ่งงี้็ันไป่ด็กก็ดอนย่งงี้นไปลายีเด ไอย่างนี้อย่าป่าห้องล่างนะทุกคนมันอยู่แถวห้องล่างนะเพราะว่ามันต้องหากินกับปูหากินน้ำคอยคิดว่านะถ้าใส่แถวห้องล่างส่วนมากจะไ่ค่อยผิดหวังนะจะเข้ากับบริเนนอนด้วกันนะไม่จะทาเบิ้งน้ำกันเบือนเสาไปเลยบาชิมาเลยจะได้ไปสิถืงเลจะได้ก็กทาลุนทาเบิ้งนกันนะ ้ทุกคนว่าท่านสุกนะเห็นมาอยู่หมากยั เขาก็ใช้กลับแล้วบันทีเรียบร้อยนะแต่ทีลองนั่งนั้นนักเบิ่งอยู่น้ำคัมตัวนี้จังหน่อยนะแตประมาณทุ่มช่องทุ่มจังชิยางเมื่อถ้าเบิ่งว่า้จะมีอยางหยาว่ามันลงมากินหนามนะชัดปงชัดปลาใส่บอลเดียวนี่นะใส่แถวน้ำคัมนั่นแหละใส่อยู่นี่ประมันหาหกหลังนะบอลเดียวนี่ถือกเอาไปถือยามันนะขันหลอะใส่แต่นะทุกคน เดี๋ยวเอาชินังอยู่นี่นะทุกคน,นกําลังมือซาลาวนะนยานบาสัตว์ป่ามันจะลงมาก,กินนนะ้ำเอา,าทุกคนนะมาดิหลังจากเอานั่นนานางมาเฮิงเติบกับเบื้องมิหยังนะเอากับชิเมื่อบอนะนะชิเมื่อหาเพ็ดกินเห็ดยาก,ก่อนแต่พูบเบื้ิมีหยังกินน่ะตอนแรก ถ้าบ่มีหยังก็จะได้ลงหมุดยิงป่าคือเก่าฮอนบ่แล้วนะทุกคนโอ้ยเมื่อยแงเมื่อยกลับก็ใงเดียวลังโลดทุนเลาะโอ้ยทุนิเลาะเยันยิงนะยทางใดเสียงปืนดับงทางพุนน่ะบ่อยอยู่หั่าบ่ดเอ้าอยู่หันบ่คอยอยู่ห้องให้แสงว่าเขายิง่ลงพุนแม่นบ่ซื้อนี่ได้นนี่บ่ซื้อ นี่พ่อก็อยู่นี่บ่แม่ขยันตักทีแต่บยินเชยป่บ่โอ้ยป่ดัง่ดังเขาอยู่พูกห่างนี้อย่างแช้พนาลเด่่นฮะโอ้ไปกลางนอนอยู่นเดนโลดกลางกลางละงเลยโอ้เฮ้ยตันถังเลยพญเ็ด เฮ้ยเนือได้ช่ไหกระโั่กับหาโอ้โอ้หนักแหงเลยคนเฮาพอ่าแล้วสิกินไรโฮ้ยลงมาได้ด้วยตัวสลบในน้ำปนหัว่าทำเพื่อนาหารโอ้ยมนางปากทำเพื่อนเพชรเพวเนาะคอยบ๊อยังลงกะเฮ็บปูปลาปูปลามัดแรงก็จะาันทาพาดำนาลงปลามันหกเด้นเครับจะได้ใส่กับ ความมั่นใจสำหไรโอ้ยร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้จะได้มาใส่เลือกใส่คักตัวนี้ข่อยในห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้ลายทั้งมื้อเช้ารายทั้งนู้ตรงขอตรงลายเบสลดบ้าเครื่องก็เครื่องกว่านะโอ้คอยนี้เอารายสูงสิบเปอร์เซ็นต์นะสิบเปอร์เซ็นต์บอยลุ่มใส่บอลดำคำบอลเดียวเจ็ดหลังนั่นบ่ทษเลาะแล้วอ้าเบิ่งมองมันอัน เดินคักแน่นะโอ้เล่นมองได้มันไปมองต้นสิเหล่าแล้วเนี่ยเข้าท้งยตาแม่แล้วเนต้นมะไฟก็บอกโอ้เมื่อไงไม่ทนเลาะโอ้ยไม่ทนเลยใส่เลยนะบอลดในรถถือถือถือกิจามันนะมองป้าพี่ป้าโอ้สิพากันไปลงอันนั้นมดยิงป้าอีกนะว่าพระท่นมีผู้ใดหิวเขาลงไปชองเบมึงอีกเถี๋ยนได้เลยจะได้ตัวถิ่นเขาได้บางเว้นนี่นะ อเาพลังไปลงวางเกาแหละวางเทียวใส่โมใส่ฟันบนบอย่อมอยากเห็ดกลางคืนอีกกลางเว่นเพราะว่ามันแหร้องกลางคืนนะมาเราหนีมจะโขกไปจังหนามนะเว้ยเนาะคุ้มไปเลยบอสใชาก็วางมาเทิเดินเนะโอ้ มาลาเพิ่งลงแจ็คเต็มแล้วเพิ่งลงนี่สองเต็มหรอเปล่าโอ้ขันตอนน้ำอันนี้เขาเอากับเพิ่นตันนี้โอ้เรียบร้อยสามแล้วปากีกเพื่อเว้ยคือเอาคาขึนยอดกินอไ้ชี้มโอ้เสียบขนาดเนาะ โอ้เซฟกางเกงในชิเท่าขนาดนั่เว้ยเอาเออโอ้คักเว้ยเได้ลงน้ำเยอะแล้วเนี่ยนี่ใว่าตะเลโดทะเุรสชาติมันสีปบมันเข้มสีลุ้งโอ้คักขนาดเว้ยทางใหญ่เลย nhường lòm nừng nó ah ừ. à, thôi ừ. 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 bước là từ ừ. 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 nó mình toàn... này chỉ đạt tới đạt ba khoai nhầy tuần này xăm sau hứa quầm nhầy này đây cho nói mọi người luôn ha chỉ phải lạt khi không hả? Tại vì tuần nhìn tuần lạ mới để thay này nọ và nằm mất lực quầm sẹo xuống แต่พ่อใหญ่ตัวนึงเนาะทุกคนยิ่งเอายาหนิโอ้เนาะเข้าหม่วนแล้นี้น้องมันน้องมันบ่น้องตพงยาเสาเฮือนเบิ่งเฮาได้จักโตโอ้สมควรอยู่เด้เมีเือใหญ่ๆเนาะใหญ่โอ้ถืนี่ตถึงมองบ่อาชวนนใหญ่เฮาเป็นผู้สะ สำเลำละผู้นันนะผู้ขั้าผู้ขว้านับจะตะไบใส่ขีมันบดได้จงเอาไว้เบิดเฮะบดได้บดได้โยนทิมเอาไว้เบิดคักนะทีมงานนี่ัดทางโคจะัดทงหนามเนาะมาสุดนี่มุดนี้หบาเบ้าได้ขีมันมาตอนนี้เบาขี่เปล่าโอ้้ได้นกบูบดได้ขีมันเดียว โอ้คอยไปกับพ่นน่เพิ่นเรียบอืมเมื่อเฮือนเห็นว่าสิบ่ยักแต่ว่าทางนี้คั่นทางนั้นบ่ได้เด้เหนแล้วว่ามวแม่เ็อืติดถวยหน่อยนึงปันข้าวใหญ่ๆละคุยเบิดเอาเฮาสิลงไปเองทุกคนโอ้รอบที่2มูวนเนาะตัวนี้อันนั้นแล้วอืตัวนี้ําระแล้วําะโอ้ตัวนี้รอบแรกนะไปบัดนี้มาบอนหาเฮ็ดกินเฮ็ดย ป้าทุัวหนาประเทศเวียกแล้วโหสำแคนนะสำหนีกินได้คนงูอ่ะประเด็นขามันะนะเท่ากับหนึ่งเข้าหาโตเนาะหาโต,าโต,าโตมีแต่โตหรึกเนาะเข้าวางเดียวเนาะ บางเดียวก็เงินน้อยเนาะโอ้บัวด้พ่นบางเดียวก็ไดเบึงเต็โต้ว่าเติบเลยสีหาสโวางหรือไม่ด้กินเัาวาดเอาวือันนี้เฉพาะเทาเอาไปำหนินีคนอื่นเอาอีกเนาะโอ้คนอื่นเอาวางแล้ปานห็นแค่ใครหาดนมาไม่จะมาขาวเนาะเขาง นวว้หันตายโตแล้วส่นี่คุณเชื้อจะทาเบิ้งเราล้มือกลัวตัวใส่เสาดอกสองโตอนนี้ที่มันแหงเข้ากับชิเก็บใบนะทุกคนตาเั้าตามด้ใบานบนชิเก็บใบเอาตัวใหม่มาตากกินยัอบ่นนาะเนี่นะแต่เาได้ไหม่ปากปาาหนาะใช่ง้ถุงนึ่งโลด ส่เกลือน้ำจิ้มมันจะมีรสชาติร้อเดียงเอาพอๆอเออข้าวมันากอืมโอ้รุ่นนี้ระดับเนาะค่ะก็ไม่มาได้ประคอใหญ่ตอนนั้นหรอบ้าข้าวบ่พอๆพอๆเงิดมเอ่อนนกันโอ้ยขันบ่อนันอันบ่อเรียมบ่อชุงเนี่ยบ่อไรมันได้ป่าโอ้เลียมชุงแล้วเนี่เนาะ โอ้ขับมมินิกแนี่ยมาไรมันได้เด้อป่าแมนอะไรแมนก่อมจะคักคักให้มันคักคักเนาะเชื่อแมเจ้าก็คักกันเลยคนคนหนาวผลงานเจ้ามีแต่ผลงานเจ้าวได้หมดนี่มีแต่ผลงานคนาเพิ่นได้หมดนี่คนานั้นเก่งในทิเทาป่าที่หาได้บางอย่างนะเอาน้ำลงบุทิตบ่ฮะบุทิตบ่น้ำลง ถ้ามันแห้งบะติดถ้ามันมาแห้งติดตัวใดลงไ้มลามันติดมเลยถ้ามันแหงจริงอันผิกมันบะติดภายขวดโอ้ยคักสัวนะโอ้คักน่าจะเห็นภายป่าภายนี่าะพอโรดายขวเองผายขวดไว้ถ้ายกินเออไม่ขอ้เคยได้เบิด ก็ได้อินก็ได้รโอ้วนเตเียโอ้ขนาดบกิโตเต็มหิงนะเนาะเพราะมันตัวใหญ่เ้าวก็บแต่เส้นย่าง่อนก่อนดีมันจนตามจะปกอยเออแนนนก็ได้ ตกันู้มันนเนื้อมันติดกันรถจะเอาตัวยางไหนเาะจังันพไปตรงนีโดนร่ได็กจะติดซ่าในีันลำมูกว่าเลกินกินได้เว้ยิดซาได้ได้เลยบ่เมอนเี่ยนีนเอามาเต้นีนเนกัน โอ้บใบนี่ยจะน่อยเพิ่งิบไ้กินกันนะอุ้ยแห้เวบแบใบจะชื้อก็มีแห้งกัว่าโอ้จะบปยมเป็นสิ่บำรุงร่างกายกัว่าพอได้อยู่กรติ๊บใบไอโงกระทพอนเี่โอต้ดั้งไข่พที่ชงเือนี่ยรอเาเจิธีออมมันแบบเอ้าบัคคอยยิ่งได้ละกันเพิ่ชื้นชื้นเมื่อวันที่ดั้งไฟ่มันไม่ได้กินแค่ก้องไฟ่มันมันอยู่แบบจะ เงี้ยเลยขึ้นมามันด่างบ่เลยแม่เขาลงเส้นหนาทุกใสเลยอาอรถบ่อไปใขาเบิ้งขึ้นอีกไรเออมาจะเบิ้องเชเดือนยังสิเคดเลยคนนึงนยังเืองอีนะยังไงไม่กินบต้นป่าบ่อแยันหลังก็กินยันเลยโอ้อาปั้ีงเอาเลยเหร เขอยึดขอยึดหม้อาโตให่ไอมดบโตมังบอปีงเอาซ้ำอันน anyway. ี้จำมอนิ้วนลยยากไม่ได้จรินเดี๋ยวมือทำหมปงตาใส่หม้อค่ะ พอคอยก็หาโตัวพอจ้าตัวนึงเนาะกินนดากันอยู่แหล้อเล่นโคตหนาโคตรรังได้โอ้กระดูกมันบ่ข้องข้องงูมันไปสีด้บ่โอ้กระดูกมันโคตรเนาะเออกระดูกก็โคตรแล้วมตรงโอ้บริตรงเนาะมันตรงมันมันสะไปสีด้อืยบัตกระดูกขอจริงมันตรงเนาะมันจะไปตรงได้เห็นบ่โอ้เนี่ยนั่นเนาะแต่ว่าซีนี่ลายเนาะ ทิ่มันลายปะนังรอกระด้งเนี่ยเาเขาออกนานตอนลางคื่บอกโอ้กระดึงเสียขวดเราได้นางบยู่ันนี้ยอๆแตแบบเียกเนยอขวดนะจะเบิ่งดดีดุโอ้ห่าเขาคนใส่ปะมันี่แนวเลยไม่รุนแืงอ๋อมันในทหารเด็ดเนาะมันคือกันเนาะมันจะไรอี๋งูลามมันดิเย็นลาม มามีนะนี่เต็มหมอนะเว้ยขัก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 ตัวนี้ครับอันนั้นตัวเอีนชิงตัวแรกขักกว่ากันตัวนี้ว้อโอ้ ัวนั้นมาขักเงี้ยักยังร้องอีกเนาะตัวมนขักอีใช่่เรวเก่งนใช่มาทดสอบทดสอบฉันพ่อว่ะปิงปลาหอกระุกเป็นที่เรอยเนาะหมอมันขนาดคนเราคนย่ที่ิงปาโอ้แสดงว่าเพื่อไว้ด้น่ปิงปลาตั้งสุกหัวเรียมร้อยย่เโอ้เป็นเสบเนาะตะลกีตะลกีอ้ว่าถึงนาเบืองนาตาบานะช่วงเสพขนาด มีสองแบบใดแบบดำๆนั่งผมกเห็นตะเขียโอ้แจ่ว่ะออกเบสโอตักเอาตักเอานะตักเลยโอ้สีไดเถ่องเลยสุกหรอวะต้นนี้หันหัำแตกวะต้องขมบอสวะข่ม

ไปถือคำหัวหนาเ,าเพิ่นก็จะช่อุตุ้ยเอาลันมันนะัน่าหาเดี๋ยวหันมดเพืนเนรอดีมันห้องมากเลยได้แล้ววอติกลหันิมันจะไงองมาเช็กดกีเราเประสบการณ์ให้บเอ้ยอ้นี่ร้าแล้วนี่ได้เน้อสีแด,ดมันจะคมผลดไปยากโออดีพปรชุกป่ะพอป่อ๋อ พอแรา็พ่อสิโอ้โมเมนซ้อมผูคะไปผู้คะเอาคนนึงไโอ้เปิดจะได้กินด้ง่ายๆเยเนาะโอ้พ่อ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 จริงปลาเหรอนยอตอนนั้นก็อบนั้นอบเลาอบยนมาพี่น้องมากินข้าวน้วกัน เขาแรงนะดี่จอเล็กๆเบล่าเอาไปโฮมปลยบี่เส้นนวลคนคนปากทามคนละหม,มักบควายได้ก่วงนาแต่เอียนแตนน่นั yes ่งเออบริกิจไหเน็ตก่ันนบุคคล โอ้เรานางเบิงมันขึ้นเอียงโอ้ยขึ้นยอดคละหมักซัดปลาคั้วแล้วจะบุกินยังไงต้องทำเดียวสิเดี๋ยวเขาคอยละคอยลังขอน้ำก็ลุงขายมาจะกระชามหน,หน่อยมาเดู โอ้ยมาเจ้าเบียนกวาโอ้หาวงห้วงน่าคิดดมเอีนมันเนี่ยยืนยางแล้วมัเอกไม่รูเจ้าเสียพันปาาไเลยโอ้โหวเจาไม้มีมูอที่เจ็ดกตบน่นอนปลา ยังนะโอ้ยำกบขานำห้อมอย่างหดงเนยเขาออกเวิร์ดเลยโอ้ในถั่วยังลายเนะเออกินเล่นไม่กื่นเว้ยโอ้กินเลือา้ออกกินเลืองไข้ออกเนะกินเล่นคนอาฝนอุ่นอุ่นนั้นนั่นเย็นจริงฝนไหวนะถั่วั่วมากเลยป่าเขาปลาปิงออกเบิรกดนได้ลุมันได้หมมีไหนี่ อนไปกินตัวยืงเเจ้าอันกินจะระวังบอุดดาจะแทะเอออันนี้กับปตดอดคำลักออกไ้ายาเลยำลักออกัอันนี้กับมาปะกันเนี่ยไปเด้นอนได้เต้นนี่จะนอนสามคนในพันลาโมแลวกะ เฮาอะไรก็อายนะส่วนในพันใหญ่บ่มักอึดอัดเพื่อนวะนอนอยู่เนาะเดีมุงก็มีนะขันจิกนนะหันย่งโมมีดรอกเนี่ฮะมันจะมีแต่คอนชี้แจงเอาโอเคนะบอนี้เฮากับสิพักพรไม่แต่มื่นสิรอะลรยิงวากันไหมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละมีแต่่ายจะตามกันคลิปต่อไปนะ